สวัสดีค่ะ วันนี้คือเราจะมารีวิววิธีการขั้นตอนทำกระติบข้าวจ้ะ ไม้เป็นลำอย่างนี้ทำยังไงเราจะให้มันเป็นเส้นๆอย่างนี้จ้ะ เพื่อนำเอามาทำกระติบข้าว แบบนี้จ้ะ อันนี้ใบนี้คือเสร็จแล้วจ้ะ พร้อมใส่รับกินจ้ะ สั่งซื้อได้นะคะ นี่ค่ะ เราก็จะมารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูจ้ะว่ากระติบข้าว มีกี่ขั้นตอนที่เราทำเป็นลูกเสร็จแล้ว ขั้นตอนแรกก็คือ เอาไม้เป็นลำมาจัก แล้วก็เอามาขูดจ้ะ ขูดให้มันละเอียดแล้วเราก็เอามาสานจ้ะ เพื่อนๆคงบ่รู้เนาะรายละเอียดอะว่ากระติบข้าวใบนึงอะจากไม้เป็นท่อนอะเอามาจักเอามาทำเนี่ย คือมันหลายวิธีขั้นตอนเนาะจ้ะ ก็จะมารีวิวให้เพื่อนดูเนาะ เดี๋ยววันหลังถ้าเราสานเราก็จะมาถ่ายคลิปรีวิวให้เพื่อนๆได้ดู แล้วก็จะทิ้งเบอร์ให้เพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆอยากสั่งลูกเล็กลูกใหญ่ก็ เดี๋ยวก็ค่อยมาสั่งกันเนาะ เดี๋ยวเราจะคลิปหน้าต่อไป เดี๋ยวจะติดเบอร์ไว้ให้เนาะ ก็วันนี้ก็ว่างก็เลยหันมาจักสานจริงอะสวนยายอั้มอะทำสตรอเบอรี่จ้ะ แต่ช่วงนี้เรารอต้นกล้าจ้ะ รอต้นกล้า เพื่อจะไว้ปลูกจ้ะ นี่จ้ะ นี่คือทำยังไม่เสร็จจ้ะ อันนี้เสร็จแล้วจ้ะ อันนี้คือเครื่องขูดตอกจ้ะ ก็คลิปนี้ก็แค่นี้เนาะ คลิปหน้าเดี๋ยวถ่ายให้ดูใหม่จ้า สวัสดีจ้า